สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮามาย่างนะคะ ย่างออกกำลังกาย อันนี้คือเมืองคาเลยานะคะ หาดคาเลยา นี่ค่ะ มาย่างจัก 50 นาที หรือชั่วโมงหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ชายหาดนะคะ อันนี้ก็เขาเอิ้นชิริงกิโตเนาะ บาร์ อยู่ทางเป็นชิริงกิโต หม่องนั้นก็ชิริงกิโตนะคะ นกเห็นบ่ ไหนล่ะ ร้านอาหาร นี่ อันนี้เป็นสุสานนะคะ สุสาน เรือเต็มเลย เสียงรถไฟ นี่จะประมาณนี้เนาะค่ะ